เป็นไงบ้างในการทำงานร่วมกัน
เป็นไงบ้างครับ
เลิศ <laughs> ปกติก็จะเจอพี่ไบร์ทตามแบบตามงานอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับ
ทีนี้พอได้มาทำงานร่วมกันแล้วก็แบบว่าสนุกค่ะแบบว่า enjoy อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อืม
ครับดีใจเหมือนกันครับจริงๆก็ติดตามผลงานน้องเหมือนกันก็ชอบเพลงที่น้องทำแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาร้องเพลงที่น้องแต่งด้วยครับก็ happy
เพลงนี้ก็แต่งเองเหมือนเดิมค่ะใช่แล้วก็แบบว่าก็เป็นการทำงานของเป็นเพลงของทาง
อืม
เลย์แมกซ์ แล้วก็ทำงานร่วมกับค่ายหนูยับค่ายยับอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม
จริงเพลงนี้มันเกี่ยวกับว่าคือเป็นการ cheer up ทุกๆคนให้ทำอะไรก็คือทำให้สุดอะไรเงี้ยค่ะแบบ
ครับ
go to the max อะไรเงี้ยค่ะส่วน MV ก็จะเป็น feel แบบว่าเป็นอุณหภูมิที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไร
อืม ใช่
ร้อนแรง
เงี้ยจน to the max อะไรเงี้ยเลย
จนถึง max ครับ
เออไบร์ทล่ะพอแบบร่วมงานกับน้องเป็นไงบ้างน้องยังไงคะ
ครับ สนุกน้องแบบ คือพาผมทำอะไรที่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ทำหลายอย่างอย่างแบบ ต้องมาแรปกับน้องต้องมาเต้นกับน้องอะไรครับแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ใหม่ครับอย่างที่บอกสนุกดีครับทำเต็มที่ครับ
To the right, to the top, to the max. Everybody clap, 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 clap to the left, to the right. Clap, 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 clap.
ถ่ายทำค่ะเป็นไงบ้างทั้งคู่การทำงาน
ว้าวหนูแบบหนูต้องบิวตัวเองเยอะมาก
แบบ
เพราะว่าช้ามากค่ะแล้วหนูก็จะอยู่แบบคือที่เห็น
<laughs>
สะกดจิต
เซลล์สะกดจิตเองคือที่เห็นว่าเออดีๆทำไมดูมี energy หนูสะกดจิตตัวเองอย่าหลับนะอย่าหลับนะอย่างเงี้ย
แต่น้องแรงเยอะครับน้องแบบตั้งแต่6 โมงจนถึงแบบค่ำๆอะไรเงี้ยน้องก็แบบคงได้ตลอด max
เต้นทั้งวันเต้นทั้งวัน
ลากยาวเลย
max ตลอดครับ
เออต้องช่วยกันยังไงบ้างสองคนเป็น partner กันแบบทำงานด้วยกันต้องช่วยกัน
อืม
boost ตัวเองยังไงบ้าง
ครับก็เวลาบางทีขึ้นขั้นสูงๆผมก็ต้องแบบพาน้องขึ้นมา
ฝากหน่อย <laughs> ฝากตัวรับหน่อยค่ะอะไรเงี้ยว่าส้นสูงสูงมากแบบว่าการที่จะมายืนข้างๆพี่ไว้คือถ้าไม่ใส่ส้นสูงก็ยืนอยู่สะเอวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ไม่ถึง
<laughs> ไม่ถึงพูดด้วยแต่ว่าแบบว่าก็แบบว่าช่วยกันในแบบซีนที่เข้าด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็มีกับช่วย
ไม่ถึง
support อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อย่างการถ่ายทำโฆษณายากไหมฮะวันนั้น
อืม มันถ้าถามผมผมอยากเต้นนี่แหละครับ <laughs> แบบว่ามันก็แบบเริ่มมีท่ามีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทำได้ครับทำได้ครับมีพี่ๆคอยช่วยครับ
อ๋ อ
ไม่ใช่สายแดนนะเนาะ
พยายามอยู่ครับช่วงหลังเต้นบ่อยเหลือเกิน
มิลลี่ล่ะ
ของหนูคืออันนี้ก็เป็นการเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
ในชีวิตหนูที่แบบว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งแบบก็จะได้รับประสบการณ์แบบการแนะนำมาจากพี่ไบร์ทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่กินยังไง
เวลาถือของ
ถือของอะไรอย่างเงี้ย
ขายของเป็นขายของเก่ง
หนู ขายของเป็นใช่อันนี้ปกติก็ถือตามใจฉันอันนี้ก็จะแบบต้องถืออย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
กดหน้าแพ็คหน่อย
เออ
Product placement ต้องชัด
ใช่
อย่างพอเลเขาเลือกเราเลแม็กซ์เลือกเราสองคน character เราอะไรอย่างเงี้ยเขาเลือกเราจากอะไรได้ถามลูกค้าไหม
อืม
<laughs> เออเคยได้แอบได้ยินมาว่าด้วยความที่ character หนูเป็นคนแบบจัดจ้านในย่านนี้เราก็เลยได้โฆษณา
อืม ไม่เถียง
เลแม็กซ์เอ้า
ไม่เถียงครับไม่เถียง
เลแม็กซ์แบบเพราะว่าเขามีรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็หอม แล้ว
อืม
ความเข้มข้นของมันอ่ะมันเหมือนความเข้มข้นของแบบ character เราอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะเหมาะสมกับแบรนด์
อืมครับ ครับ
พี่ไบร์ทล่ะ
ของผมมันเป็นแนวแบบว่าเหมือนแบบ to the max นะครับคือเราเป็นคนเวลาทำอะไรเราก็พยายามจะทำให้เต็มที่ทำให้มันแบบสุดแรงของเราอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนมองเห็นไอ้ attitude ตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ากับทาง character ของแบรนด์แล้วเขาก็เลยเลือกเราเข้ามา
ชิมแล้วเป็นไงบ้างคะ
max จริงๆครับคือ มัน
เข้มข้นมาก
เออ
ที่สุด
วันที่ได้ลองวันแรกที่วันถ่ายโฆษณาก็เข้มข้นแล้วแต่ตอนออกมาเป็นซองที่เอามาขายอะเข้มข้นขึ้นไปอีกใช่ใช่คือแบบมันอร่อยตอนแรกว่าอร่อยแต่มันอร่อยเกินคาดไปครับ
ใช่ คือให้เข้าไปอีกอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรแล้วอย่างตัวส่วนตัวผมมาชอบแผ่นหยักอยู่แล้วเวลาแผ่นหยักมันจะแบบไอตัวผงผงที่เป็นความเข้มข้นมันจะ
มันเข้าไปตรงร่องใช่ไหม
มันเข้าเยอะแล้วแบบ คือเคยถ้าเกิดเคยทานเป็นแบบเลปกติครับเราจะบางทีผมเป็นคนชอบรสจัดผมก็จะหาชิ้นที่มันแบบเฮ้ยอันเนี้ยผงเยอะ
เค็ม เค็มสุด
เลแม็กไม่ต้องหาคนทุกคนทุก
คนดู คนดูแผ่น
ใช่ใช่ครับ
แล้วแผ่นใหญ่มากเมื่อกี้กินไปต้องกินสองรอบในแผ่นหนึ่ง
ใช่
ขับแล้วเอายังไม่เอาอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ To the max ครับ
To the max ค่ะ
ครับก็จริงๆเลก็เป็นขนมที่จริงๆเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละแบบว่าก็ทานกันตั้งแต่เด็กแต่ว่าก็อยากให้ลองเปิดใจกันดูครับเลย์แมกซ์ก็เป็น เลที่เข้มข้นขึ้นไปอีก max ขึ้นไปอีกหอมขึ้นไปอีกสำหรับผมนะถ้าเกิดใครที่ชอบแบบความเข้มข้นแบบนี้ก็เปิดใจกับเลย์แมกซ์ด้วยนะครับฝากทั้ง3รสเลยครับอร่อย3รสแน่นอนครับ
ก็ด้วยความที่มันเป็นแบบเลแม็กซ์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรใหม่ๆมาแน่นอน
อืม
เปิดซองมาเนี่ยกลิ่นเนี่ยตีขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลิ้มลองอ่ะตีขึ้นไปถึงสมองแน่นอน <laughs> น้องต้องลองชิมค่ะ อยากให้ทุกคนลองชิมกันอร่อยทั้ง
ครับ
3รสเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น รสพริกปีศาจเนาะบาร์บีคิวพริกแซ่บซีดแล้วก็
อืม พริกปีศาจ แล้ว gourmet sour cream และหัวหอมครับผม
กูเมสครีม